กราบสวัสดีนะคะพี่น้องและผองเพื่อนนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เสียง background อาจจะเป็น Dota นะคะ เนื่องด้วยว่าตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปนะคะ ก็จะประมาณว่าดู Dota ไปด้วยนะคะ แล้วก็ลงดันไปด้วยนะคะ เพื่อความสุขใจนะคะ <laughs> ด้วยความที่เห็นรูนไนท์สายพ่นหลายคนตามหา Heartwing นะคะ ไหนจะ Silk เค ดี นะคะ ไหนจะแหวนเลือดนะคะ ก็รอบที่แล้วเราไม่ได้เปิดของใช่ไหม รอบนี้เราก็เปิดของนิดนึงนะคะว่าเราไม่มี Heartwing Hairband จริงๆนะคะ ไม่มี Silk เค ดี จริงๆนะคะ ไม่มีแหวนเลือดจริงๆนะคะ ไม่มีการ์ดหนอนคู่ Face Worm จริงๆนะคะ แล้วก็ buff เราก็ไม่สองแถวจริงๆนะคะ ถ้าไม่รวมว่า วี ไอ พี เอาออกไปก็จะเหลือ buff ประมาณครึ่งแถวนะ ก็ลองดูละกัน แล้วก็ประมาณนี้นะคะ ก็สามารถจบเฟนเรอร์ได้นะคะ หรือที่หลายๆคนเรียกว่าเฟนเรียนะคะ ก็น่าจะเป็นแนวทางในการใส่ของสวมใส่ได้นะคะว่าก็ไม่ต้องไปหาแพงๆเนอะ ใส่แค่นี้ก็มีความสามารถในการจบดันหลายๆดันได้เลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องกดยาเยอะก็สามารถจบดันได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าบัฟหายก็ไม่ขึ้นนะคะ คือบางที เอ บี ก็มักจะไม่มีเสมอนะคะ มียาแดงก็ดีแค่ไหนแล้วนะคะ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ บางทียาแดงก็ไม่ขึ้นนะในแลบห้านะคะ ไม่ได้ขี้งกนะคะ ลืมนะคะ
Structures are fortified. On the move. Your top tower is under attack. I don't mean to be a downer, but your top tower has fallen.
ก็จบไปนะคะกับเฟนเรอร์นะคะ สามนาที สามสิบ วินาทีนะคะสำหรับแมตช์นี้นะคะ แล้วก็ตาก็ดูโดตาไปด้วยนะคะ ลองดูนะคะ อาจจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับรูไนไม่ขี้ยานะคะ ไม่ติด buff นะคะ ไม่ โอ ซี พี แถวบนนะคะ ขยะไข่แถวล่างคือทางของเรานะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ